หรือว่าคืนนี้คอยเศรษฐี น้องจะให้แค่รอไปถึง
ขอต้อนรับพี่น้องเรา ชาวเทศบาลนะครับทั้ง 17 จังหวัดนะครับ วันนี้
เป็นประชามตินะครับฉันทานุมัติให้ท่านดำรงตำแหน่งอีกวาระหนึ่งนะครับท่านดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2565 ตั้งแต่ นะครับวัดคูหาสวรรค์โดยท่านผู้อำนวยการสุพจน์ นะครับสิริวัฒนธานีนะครับโดยท่าน ดร.เปรมฤดีชาพุทธนะครับจัดมาให้
แล้วก็ยังมีในส่วนของที่ปรึกษาภาค
ค่ะและอีกสักครู่หนึ่งจะเป็นภาพวิดีโอเพื่อที่จะเก็บภาพ การถวายความคำนับพร้อมกันขอเชิญทุกท่านฟังคำสั่งถวายคำนับเพื่อถ่ายวิดีโอค่ะ
ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพ
นะครับมอบหมายให้ผม นิสิต สวัสดิเทพนะครับปลัดจังหวัดพิษณุโลกมาได้มาทำหน้าที่ กล่าวต้อนรับแขก ต้องขอบคุณทาง ท่านนายก เทศมนตรีนะครับทุกแห่งเลย นะครับท่าน ประธานสภา ท่านปลัด นะครับที่วันนี้ ทุกท่านได้ ให้เกียรติจังหวัดพิษณุโลก ได้มาเยือนจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งหลายสัมมนาทางวิชาการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานของสมาชิก สันนิบาตเทศบาลภาคเหนือครั้งที่2นะครับ ทับ 2567 ซึ่งก็จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 24 26 เพราะฉะนั้น ทุกท่านก็จะได้มีโอกาสนะครับมาอยู่ในพิษณุโลก ได้มาสัมผัสบรรยากาศของพิษณุโลกตั้งแต่ทราบมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่วันที่ 24 นะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะครับพิษณุโลกมีของดีมากมายหลายอย่าง นะครับมีทั้ง ประวัติศาสตร์ มีทั้งแหล่งธรรมชาติ มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งสถานบันเทิง หลายๆอย่างไว้รองรับให้กับทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมนะครับไปสักการะหลวงพ่อ วันนี้นะครับที่นั่งในที่นี้ ทั้ง 17 จังหวัดทุกท่านเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญที่นั่งในที่นี้ล้วนมีส่วนเกี่ยวข้อง ล้วนมีส่วนของแต่ละ ส่วนแต่ละเทศบาลที่เราได้มาอยู่ ซึ่งกันและกันในเรื่อง
ครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 ขอขอบคุณ ท่านประธานที่ให้กรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ เสริมความร่วมมือความสัมพันธ์อันดีงามของสมาชิกสันนิบาตเทศบาลภาคเหนือ การส่งเสริมพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการและการให้บริการสาธารณะแก่พี่น้องประชาชน ซึ่งในปัจจุบัน มีระเบียบมีกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้มีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนามีการปรับปรุงแก้ไข ให้ทันสมัยและสอดคล้องกับสภาวะการในปัจจุบันอย่างต่อเนื่องและปลัดเทศบาล หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย จึงขอขอบคุณทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาในโอกาสนี้
การทำงานร่วมกัน ระหว่างส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น เพื่อให้การขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ในการปฏิบัติหน้าที่ของตน พร้อมทั้งร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เรียนรู้จากประสบการณ์ระหว่างกัน ซึ่งท้องถิ่นหลายแห่งนั้น ถือเป็นต้นแบบที่ดี และสร้างนวัตกรรมในการบริการสาธารณะ
จังหวัดก็ลงความเห็นให้กับนายก สิงห์ทองลุ้นน้ำดีด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีท่านประธานจังหวัดอีกทั้ง 17 จังหวัดและในจังหวัดพิษณุโลกท่านนิสิตนะครับสวัสดิเทพได้เกียรติขึ้นสู่บนเวทีเพื่อที่ บันทึกภาพ
ดังรูปผู้ทั้ง ริ้ว ว่า พุทธรูปทาง แห่งเมืองส แคว สร้างด้วยใจ ธรรมราชา เหล่าเทวา จึงมาดูแล ปกป้องใจที่ถูกทุกข์รังแก มาถึงเมืองสองแคว ให้มานมัสการ ต้อนรับพุทธชินราชบูชาพุทธมน ด้วยดวงใจศรัทธา
สวมใส่ผ้าลายดอกปีบและพุทธชินราชและพิษณุโลกพาฝันค่ะ
แล้วก็หน่วยงานของรัฐได้สังเกต
ครับ พูดง่ายๆก็คือสากกะเบือยันเรือรบนะ ล่าสุดหลายท่านก็เจอปัญหาเฉพาะหน้าเลยนะฮะโดยเฉพาะ ท่านผู้บริหารรวมถึงท่านที่ทำงานอยู่กองคลังก็จะเจอปัญหาระบบล่มนะระบบ ERS เศรษฐกิจสังคมโครงสร้างพื้นฐานการลงทุนเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับ แล้วที่เราทำงานทุกวันนี้เนี่ยมันก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่ายังไม่ค่อยมีใครมาช่วยเรามากเท่าไหร่
หลักสั่งพักการประชุมถูกต้องไหมครับ มี18เข้ามาประชุม16หลังจากเคลียร์เสร็จ เข้ามา8คน คำถาม กรณีนี้สามารถประชุมสภาท้องถิ่นได้ไหม ทางประธานสภาก็โทรถามอาจารย์แล้วก็โทรถามห้องท้องถิ่นจังหวัดชัยภูมิ ห้องท้องถิ่นฝ่ายกฎหมายตอบว่าไงครับ องค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งสามารถประชุมได้ใช่หรือไม่ ผมบอกไม่ได้ เดี๋ยวนี้เขาปลดล็อกแทบทุกอย่างแล้วเช่น เอาเงินเรื่องทุนสำรองเงินสะสมเนี่ย เงินสะสม โครงการทั้งหลายต้องอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นไหมเนี่ยมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง เกิดขึ้นเพราะอะไรครับเดิมมหาไทยเนี่ยเคยมีหนังสือตอบข้อหารือ ท้องถิ่นบอกว่ากรณีที่คุณจะใช้เงินสะสมเนี่ยที่เป็นครุภัณฑ์ก็ดีหรือค่าที่ดินและสิ่งครุภัณฑ์ ก็ดีเนี่ยพวกซื้อที่จะจ่ายเงินสะสมถ้าเป็นประเภทครุภัณฑ์หรือที่ดินและสิ่งก่อสร้างต้องอยู่ใน แผนพัฒนาท้องถิ่น เช่นพรบกำหนดแผนขั้นตอนกระจายอำนาจพรบการแพทย์ฉุกเฉินพรบสาธารณสุขพรบกู้